สบายดีพี่น้อง ยามแลงเด้อ มื้อนี้แม่หมอนออกไปข้างนอกมา ก็ไปเห็นของหวานแซ่บๆ แล้วก็เลยซื้อของหวานมาสู่พี่สู่น้องกิน สู่ลูกสู่หลานกินเนาะ เจ็ดถุง 10,000 กีบเด้อ นี่เจ็ดถุง
ซื้อของหวานมากิน
เจ็ดถุง 10,000 กีบ 40 บาทเด้อ ซื้อของหวานมาสู่พี่สู่น้องกิน อากาศร้อนๆ เนาะ อากาศร้อนก็กินเย็นๆ หวานๆ เย็นๆ มากินนำแม่หมอนเด้อ เบิดทุกผู้ทุกคน ซื้อของหวานมาฝาก <laughs> สบายดีพี่น้อง มากินของหวานนำแม่หมอนเด้อ มื้อนี้แม่หมอนออกไปข้างนอก กินของหวานแซ่บๆ ลอดช่อง แล้วก็มีหมอน้อย แม่นางหมอน้อย แล้วก็สิงคโปร์นำ นี่ถั่วดำ มากินนำแม่หมอนเด้อ ลูกหลานๆ FC เมิดทุกคน ทั้งลาว ทั้งไทย ทั้งต่างประเทศเนาะ บ่ได้หยัง ได้ของหวานมาฝาก <laughs> ไปข้างนอกได้ของหวานมาฝากลูกฝากหลาน ฝากพี่ฝากน้อง มากินนำกัน เจ็ดถุง 40 บาท อันนี้ก็น้ำก้อน <laughs> เข้าตู้เย็น เย็นคัก แล้วน้ำก้อนใส่ มาเด้อ มากินนำแม่หมอนเด้อ ทุกแรงเชียร์แรงใจที่ให้กำลังใจแม่หมอนเนาะ ทุกคำคอมเมนต์ แม่หมอนขอขอบมกขอบใจทุกสิ่งทุกอย่างเด้อ บุญค้ำบุญชู ยกใส่เกล้าเท้าใส่หัว ให้อยู่ดีมีแฮงหมดทุกผู้ทุกคนเนาะ เคราะห์อย่ามาพาน มารอย่ามาเบียดเด้อ ไปมาทางใดก็ให้ตลอดปลอดภัย สุขกายสุขใจเนาะ หมดทุกผู้ทุกคนเด้อ ที่เข้ามาหาแม่หมอนให้อยู่ดีเบิดทุกผู้ทุกคน การงานก็ให้ราบรื่น ทำธุรกิจหยังก็ให้ยิ่งๆ ขึ้นไปเด้อ <laughs> แม่หมอนก็มีหยัง มีแต่คำอวยพร แต่คำให้พรเนาะ ของฝากก็คือซื้อน้ำหวานมาฝากพี่ฝากน้อง <laughs> ฝากลูกฝากหลาน มากินนำกัน แซ่บแซ่บหวานมัน ของหวานเจ้านี่นะ คันซื้อสามถุงนั่น 5,000 กีบ สามถุง 20 บาท คันเอา 40 บาทได้เจ็ดถุง แม่หมอนเลยเอาเจ็ดถุง 40 บาท 10,000 กีบ
เจ็ดถุง
แซ่บ เอาไว้ให้นางหล้ากินของหวานเพิ่นมัก
<laughs> เสีย
คิงน่ะบ่กินน่ะบ่อยากแท้ๆได้นี่หั่นนางคิงนะ <laughs> หวานที่เพิ่นมักก็คือขนมแบบว่าเป็นตาแซ่บแน่น่ะเพิ่นกิน แบบว่าบ่กินเลย บ่กินบ่ ก็กินตัวที่เพิ่นมัก ตัวที่เพิ่นบ่มักเพิ่นก็บ่กิน นางคิงน่ะ แบบนี้เนี่ยเพิ่นบ่มัก ให้ของหวานแบบซี้น่ะ คันเป็นแบบขนมแบบคือพิซซ่าอิหยังแบบ อิหยังแบบเป็นตาแซ่บๆนะ เพิ่นก็กินได้ คือแม่หมอนซื้อมามื้อนั้นน่ะ เพิ่นสิกินอันนั้นน่ะ สิต้มนำบ่ น้ำหวานบ่ บ่กิน
ฮะ
บ่มัก
บ่มัก
บ่มักมัน
มักของหวาน
สิ่งที่เจ้ามักแม่นหยัง
<laughs> บ่มักเลยของหวาน
<laughs> บ่มักเลยของหวาน มาสบายดีพี่น้องนะกว่า ได้ยินแต่เสียง <laughs> นางหล้าน่ะไปแก่เหล็ก ให้เขาแก่เหล็กให้ เอาเมือถอกไว้อยู่เฮือนเพิ่น นั่งเลือกเหล็กอยู่เฮือน เอาข้าวให้ไก่นะ เป็นถ้วยข้าวให้ไก่ เอาข้าวถ้วยกินหน้าบ้าน อยากกินข้าวแซวๆ เอิ้นไปหลังบ้านพุ้น
ข้าวอยู่ถ้วยน่ะมีอยู่บ่
เออ มีอยู่ มีอยู่ เออ เกือหลังบ้านพุ้นแหละลูก น้ำหวานหม้อน้อย เย็นท้องพี่น้อง แซ่บ แต่ก่อนนั่นกบจะนางหม้อน้อยนั่นมีเด้ เดี๋ยวนี้บ่มี ขี้อึด หายาก เอา คือเขามาตลาดคือเขา เอิ้นไปพู้น เอิ้นไปหลังบ้านพู้น
เออ จะได้ เรื่องนี้แหละ
บ่ บ้านเขาเลยอยู่หลังบ้าน จะเกือได้หลายๆ อันแท้ลูก เอิ้นไปหลังบ้านพู้น พู้นบ่าวหามเกือแล้ว มาได้ไหม เอาบ่วงมาเด้อ เอาบ่วงมาซดนี่ ซดนำกัน
มันเซิงไก่แม่ตัวนี้ เดี๋ยวนะ เสียใส่อยู่ อย่า เกลือให้อยู่ดอก
บ่ให้เกลือละหวานเลยทั้งนั้น ละหวานได้เด้อเขา เอิ้นไป เอิ้นไป ไปเลย เออ ถือถ้วยมันแล่นไปนำบัดนี้ เออ เออ เห็นถ้วยเขาแล่นไปนำแหละ
มันบินออก มันบินออก บินออกอยู่แล้ว เปียกกระทรวงทางกีฬาเนี่ยเนาะ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง โอ้ยามแลงกินของหวานเย็น
กินของหวานแซ่บ ให้มาเกะอีก
เมื่อยกันที่ล่องมันล่องใจ
เอาใส่บ่ป่นบ่นี่ ป่นบ่
คนนะ
ถั่วดำป่นเนาะ ป่นถั่วดำ ของย่างนี่เอาเมี่ยนล้างเมี่ยนเสียดายเอาไว้ใส่แจ่วใส่จุไปกินข้าวปลา <laughs> แซ่บๆได้ละบานนี่
ไก่เพิ่นบ่เลยตัวนี้
แก่แล้วเล็กค่ะ
ไก่จะบ่
แก่แล้วเล็ก
ยังเป็นมื้ออื่นหมดแหละทำมืดแหละ
ไก่ไว้บ่
มื้ออื่น
ยากไปหยกเนาะ
แล้วคำน่ะ ไปเรียกว่าไปหาแต่บ่าย
ไปเขาเห็นเวียกข้างใน
อื่น
จ่อเขาได้ไร
เขาคาเวียก
อืม
เขาบ่ว่าง
อืม โทรหาแม่ลงเด้อ
<laughs>
เรื่องรถไถเด้อ
อ้าวตอนเช้ารถกระเป๋า เดี๋ยวโทรให้ดอก แต่บ่กินสองไม่รู้
เนาะจัดเนื้อของหวาน
แซ่บตัว
ให้
กินหวานกินเย็นเนาะพี่น้อง อากาศร้อน กินของหวานแซ่บ
พากันไปใส่ อ้าวคือจังบ่ได้ เน็ตเบิดบ่แม่
ไปปิดเน็ตไว้นะ
โอ้ยก็สำพอหันแล้ว
เพราะยันมีคนโทรเขาไปปิดเน็ตเมียนเขาถ่ายคลิปมาปิดเน็ต
เหมือนดอกแต่มีเสียงไฟฟ้าก็คือ
แซ่บพี่น้องเอ้ยหวานเย็น <laughs> อากาศมันร้อนเนาะ
บาดใดล่ะ บาดนี้ล่ะ
อยากไปหลิ้นเมืองสวรรค์เด้
แคมคองแม่
ค่ำๆนะนะ เขาเจ้าไต้ไฟหุ้ง มันไปหานั่งกินตามแคมคองอะนะ
ผลิตอันแก่งกระเบา ลานหิน อยู่เกาะกลาง งมหอยกับกี้
แก่งกระเบา
สวนสนุกก็ได้
ไปบ่มื้อหน้า
ไปสวนสนุก ไปบ้านชาวนิง
ไปกับแม่สองคน สองคนเฮา
ว้าว
เนาะ
กะเจ้าเว้ากันสองคนว่าซะ
เนาะ
ลืมลูกลืมหลานเหรอบ่ มีลูกสองคนเหรอบ่
เนาะ ไปหลายคนเนาะ
คนละ
รถจักรไปก็ได้แค่สองคน
เออ ไปโลด
มันมีรถเนาะ มันมีรถ รถเงินไปได้สองคนบ่จักกะรถจังหยัง
กะโหลกกะโหลกอยู่
เอาคลิปนี้กับแม่หมอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้อ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ให้ช่องน้องน้ำขิงยายหมอนเด้อพี่น้องเด้อ
บาย
ยังสับ